สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ วี ไอ พี ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะ ก็แอดเห็นเข้ายาวๆก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วย ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้ามาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะ เข้าตั้งแต่รอบที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะคะ ยาวมาจนถึงรอบที่ สี่สิบเอ็ด อ่า สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด เข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบแล้ว ยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่ภายในสูตรของแอดนี่แหละ ยังไงก็ไปดูใน YouTube ย้อนหลังนะ มีอยู่หลากหลายสูตรเลยนะคะ แล้วก็สูตรนี้ก็คือใช้แค่สิบบนเท่านั้น แล้วก็จับวินเนาะ บางคนเรียกว่าจับวินแปดตัวนะคะ ซึ่งโปรแกรมจะจับวินให้เรียบร้อยแล้วนะ จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ตัว ตรง ยี่สิบแปด ตัว ถ้ากลับอีก ยี่สิบแปด ตัว รวมเป็น ห้าสิบหก ตัว ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุน ห้าสิบหก บาท ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับ เก้าสิบ เก้าสิบ ลบต้นทุนเรา อ่า ห้าสิบหก บาทนะคะ แล้วก็ที่เหลือนั่นคือกำไรเนาะ ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทนะคะ เล่นสองตัวบน ข้อจำกัดของสองตัวบนก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะ จะหลุดนะ ถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ จะมีรอบที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ มีเบิ้ล แล้วก็รอบที่ สี่สิบเจ็ด มีเบิ้ล ถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลก็คือจะไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรากดกันเบิ้ลต้นทุนเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกแปดตัวนะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดนะ ซึ่งสองตัวบนจะได้สามตัวโต๊ดด้วย เดี๋ยวแอดจะพาไปดูสามตัวโต๊ดนะ หลังจากตรงนี้เสร็จนะคะ เข้ายาวๆเลย เอาสมมติก็คือถ้าใครไม่มีโปรแกรมลองรอบที่ สี่สิบแปด เอารอบที่ สี่สิบเจ็ด มาคำนวณ ไม่ได้คำนวณมากมายเลยแค่หลักสิบบน ก็คือเลขหกนะคะ เอาเลขหกมานับเพิ่มให้ได้แปดตัว จับวินแปดตัว โปรแกรมจะจับวินให้แต่ว่าต้องดูรอบต่อรอบนะคะ ต่อไปรอบที่ สี่สิบเก้า เอารอบที่ สี่สิบแปด มา สิบบนก็คือศูนย์ มานับเพิ่มให้ได้แปดตัว จับวินแปดตัวนะคะ โปรแกรมจับวินให้แล้ว ทีนี้แอดจะพาไปดูสามตัวโต๊ดนะคะ ไปดูกันเลย โปรแกรมจะจะสุ่มให้ได้สามตัวโต๊ดนะคะ สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ตัวนะคะ ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุน ห้าสิบหก บาท ซึ่งยี่กีจะให้สามตัวโต๊ดจะอยู่ที่หนึ่งบาทเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบต้นทุนเรา ห้าสิบหก บาทนะคะ อันนี้คือสามตัวโต๊ดนะ ซึ่งโปรแกรมจะสุ่มให้เราเรียบร้อยเลย ใครสนใจโปรแกรมนะคะ สนใจตัวช่วยก็เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ